รถคอกเอาใจคนทำมาหากินจ้า วันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรคะพี่วาย
Isuzu D-Max นะคะ สามจุดศูนย์ S Single นะคะ ปีสิบเจ็ด
จ้ะ
ค่ะ
ปี สองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ปีประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะรถยังไม่เก่าเลย
อ่าฮะ ถูกต้อง
นะคะ มาเป็นมือสองวันนี้
อ่าฮะ
เรามีของแต่งให้เพียบเลย แต่วันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนลืม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเดสึโมโนกาตาริจ้า
สวัสดีค่ะ วายนะคะ
อ่า ก็คือเอาสาวสวยมารีวิวรถคอกเลย ไม่รู้เหมาะไม่เหมาะแหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วแบบว่าถูกใจแม่ค้าอยากจะซื้อรถด้วยอย่างเงี้ยก็ติดต่อเข้ามาได้กับน้องไวๆนะคะ หรือว่านัทซึก็ได้เด้อ
น้องนัทซึก็คนสวย
เอ อ มา วันนี้นะคะกับคันนี้ D-Max นะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่
สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
เท่านั้นเลยนะคะ มาออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวน์เพียงแค่
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทไปเลยจ้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ประวัติไม่เสียไม่มีล่าช้าไม่มีแบ็คลิสต์จัดศูนย์บาทไปเลย
อ่ะฮะ ถูกต้อง
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีโปรช่วยผ่อนให้อีกนะ
ค่ะ สิบสองเดือน
สิบสองเดือนไปเลยนะคะอย่าว่าจะเป็นรถซิ่งอย่าว่าจะเป็นกระบะใส่งาน เอาเป็นกระบะตอนเดียว เป็นรถขอบแบบนี้ก็มีโปรกับเขาคือกันเด้อนะคะ
ค่ะ
สิบสอง เดือนแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
เท่านั้นเลย หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
หนึ่งหมื่น บาทถ้วนๆไปเลยจ้ะ
หนึ่งหมื่นถ้วนๆไปเลยเหรอโอ้โห
ใช
แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าค่างวดมันจะแรงไปหน่อยอาจจะไม่ไหวในอนาคตในการผ่อน
่ อือหือ
ถ้าในปัจจุบันนี้พอมีกำลังทรัพย์ที่อยากจะดาวก็ดาวเพิ่ม
ดาวเพิ่ม
ค่างวดก็จะลดลงไปอีกนะคะ
ใช่
แถมนะคะมีของแถมให้อีกนะคะ มูลค่า ห้าหมื่น บาท เป็นของแต่งรถออกไปแล้วพร้อมใส่งานเลย ไม่ว่าจะเป็นยางคู่หน้านะคะ
แม็ก
แม็กแม็กคู่หน้านะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ เลือกได้สี่ลายไม่ว่าจะเป็น
อ่ะฮะ
ที อี สามเจ็ด
ฟรี
อาร์ พี เอฟ วันซี
ฟรี
อี ยี่สิบแปด
ฟรี
อาร์ อี สามสิบ
ฟรีค่ะ
ฟรีจ้าปะเดี๋ยวพาดูรถเลยจ้า รถนะคะจะเป็นสีขาวเด้อ
สีขาว
ก็อาจจะเลอะนิดนึงกับการใช้งาน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่รักรถชอบดูแลรักษารถอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
ไม่มีปัญหา
ถูกต้อง
ใช่
กระจกหน้าก็ยังเดิมๆเนาะไฟ
จ้ะ ไฟกิบเลยพี่วายขา กระจังหน้าจะไม่ใช่โครเมียมเนาะ เพราะว่าเป็นตัว
ค่ะ
S นะคะ
ค่ะ
จ้า ไฟตัดหมอกไม่มีไม่เป็นไร ถ้าเกิดลูกค้าซีเรียสอาจจะเอาไปใส่เพิ่มเองก็ได้เนาะ
ค่ะ ถูกต้อง
จ้า มา มาพร้อมกับแม็กใหม่คู่หน้านะคะ ที อี สามเจ็ด อันนี้คือจัดให้ใส่ให้แล้วเนาะแต่ว่ารถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด
ค่ะ จ้ะ
ถ้าเกิดตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเด้อ
ค่ะ ถูกต้อง
แมนมา เบิ่งข้างในเลย อืม ตอนเดียวมันก็ดีมันประหยัดพื้นที่พี่วาย ข้างหลังมันก็จะได้แบบมีพื้นที่กว้าง
แต่ แต่พูดถึงภายในก็กว้างอยู่นะ
กว้างกว้าง ก็เวลาออกต่างจังหวัดจะเอาลูกเอาเมียไปด้วยมันก็สบายอ่ะ
ขนท้ายขนท้าย
ขนท้ายไปเลย เลขไมล์อยู่ที่สองแสนกว่ากิโลนะคะ ภายในมี อ่าเขาเรียกอะไรนะ มีวิทยุให้นะคะ
วิทยุ
ถ้าอยากจะไปเปลี่ยนเป็นหน้าจอใช่เอาไปเชื่อมบลูทูธบลูทูธก็ไปใส่เองได้เนาะนะคะ
ใส่ซีดีได้
เกียร์ดูราแม็กห้า speed เด้อ กระจกปรับข้างเป็นกระจกไฟฟ้าและกระจกมองข้างเป็นปรับมือจ้า
ค่ะ
ตะเข็บประตูเป็นยังไงคะพี่วาย
ค่ะเม็ดอาร์คมชัดทุกเม็ดนะคะ
จ้า ซื้อรถกับเจ๊วายซะยางเนาะ เออพาเบิงเอาให้เสื้อมัน เอาให้มั่นใจก่อนสิซื้อพุ่นละ
ต้อง
นะคะ ของแถมแม็กคู่หน้ารายงานไปแล้วนะ แม็กคู่หลังนะคะ เป็นล้อกระทะผ่านะคะ ให้ฟรี
ถูกต้อง
เสริมแหนบยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู ให้ฟรี
ค่ะ
คอกใหญ่ เก้า ชั้นครึ่ง
เก้าชั้นเลยเหรอเนี่ย
ให้ฟรี เก้า ชั้นครึ่งให้ฟรีเลยนะ
ค่ะ
ใครสิเอาไปขนงัวขนคุ้ยอ่าอะไรนะ ขนผลหมอกผลไม้ ขนของ ไม่ใช่เพียงแต่ว่ามีรถคอกนะพี่วาย รถแบบมีตู้ทึบก็มีให้สำหรับคนที่อยากจะเอาไปวิ่งร่วมกับบริษัท
ค่ะ อือฮึ
เอาไปวิ่งขนของไปสนอกไปสนีก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน
ค่ะ ได้หมดเลยเนาะ
ใช่ อันนี้เอามาให้ดูเป็นโมเดลเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้ะ แหนบไส้ให้แล้ว บรรทุกได้ตันสองตันสามตันนู่นแหละ แต่ถ้าเกิดใครอยากบรรทุกมากกว่านี้ สามารถใส่เพลาลอยได้เราก็จัดให้ แต่ต้องเพิ่มเงินนะคะ
พูดถึงรถอันเนี้ยเป็นรถทำมาหากินรถบรรทุกของนะคะแต่ว่า
รถทำกินเลย
liner ก็คือยังสวยยัง
ยังสวยเหมือนเดิม
คมใช่ เหมือนไม่ได้บรรทุกอะไรมาหนักมากอะ
ของ D-Max ของแท้เลยจ้า
ค่ะ
สภาพคือไม่แกะไม่กร่อนไม่ร่อนไม่อะไรเลย
รอยน็อตทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ
แมน
อึ๊บ
สวย ๆ ไปเลยค่ะระวัง
เออ
อ้าวบ่มีแห้ง อ่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นเนาะ ออกไปแล้วก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องแบบออกไปใช้งานอย่างถูกกฎหมาย เรามีใบแจ้งจดแจ้งใบขนส่งใบวิศวะให้อีก
ค่ะ โอ้โห
ก็คือออกไปก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาทำเอง
พร้อมพร้อมมีครบให้หมด
ทำแบบพร้อมให้ครบหมดเลยนะ มูลค่าชุดแต่งเนี่ยก็เกือบห้าหมื่นแล้วอ่ะพี่ไหวเป็นของมือหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ ใช่เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันเนาะว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ อะไรอะ
สภาพห้องเครื่องข้างหน้าคือใหม่อยู่นะ
ใหม่ใหม่ใหม่นะคะ อาจจะไม่มีฝาครอบเครื่อง อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ใหม่เนาะนะคะ เริ่มจากคันหน้าคันหน้านะคะ
คันหน้าเดิมๆไหม
คันหน้าเดิมๆนะคะ
เม็ดอาร์คอยู่คมชัดทุกเม็ดเนาะ
ไออะไรนะ แผ่นเพจ
แผ่นเพจ
ยังอยู่ซื้อขายได้ตามปกตินะคะ
ค่ะ สติกเกอร์สติกเกอร์อยู่นะคะ
ยังอยู่จ้าลองมือค่ะอ้าวกับคันนี้เลยเดี๋ยวย้ำของแต่งหน่อยเนาะ
ค่ะ
นะคะ ยางคู่หน้านะคะล้อแม็กเลือกเลือกลายได้นะคะ ที อี สามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี เอฟ วันซี
ฟรี
ยี่แปดอาร์อี
ฟรี
สามศูนย์
ฟรีค่ะ
ล้อหลังนะคะ กระทะผ่ายาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู ให้
ฟรี
ฟรีไปเลยนะคะ คอกใหญ่ เก้า ชั้น
ฟรี
เสริมแหนบให้
ฟรี
โชคบรรทุกให้เออ
ฟรี
แล้วก็จดแจ้งใบวิศวะใบขนส่งให้อีกนะคะใช่
ฟรีครบไม่ต้องทำอะไรเอาคันนี้ไปคือจบปิ้ง
ไม่ต้องทำอะไร ใช่นะคะ กับคันนี้เลยจ้า D-Max
Isuzu D-Max นะคะ สามจุดศูนย์ S นะคะ ซิงเกิลปีสิบเจ็ด
ซิงเกิลปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขายย้ำไปอีกทีหนึ่งจ้า
อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
เท่านั้นนะคะออกรถใช้เงินดาวน์เพียง
ศูนย์บาทเท่านั้นค่ะ
ศูนย์บาทรับรถ มีโปรช่วยผ่อน สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
สี่ สี่พันแปดร้อย บาท
สี่พันแปดร้อย บาท สบายกระเป๋า
ถูกต้อง
นะคะ สบายกระเป๋าไปก่อน หนึ่ง ปี
จ้ะ
หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่น บาทจ้า
นะคะ
แล้วก็สิทธิพิเศษจาก เอ ซี ซี Motor จัดให้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้ ค่าโอนให้ภาษีพรบให้ส่งรถถึงบ้าน
ฟรี ฟรี ฟรี
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกรองเครื่อง
ฟรี ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี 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 ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดาบิวสมาร์ท
หนึ่งปีเต็ม
ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์
หนึ่งพัน
แล้วก็แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีกมูลค่าหนึ่งพัน
หนึ่งพัน บาทค่ะ
บาทเอาไปเลยจ้า อ้าว พี่วายจ๋าฝาก เอฟ ซี หน่อยเด้อ
ค่ะ เอฟ ซี ที่ดูอยู่นะคะอ่าเรามีช่องทางการติดต่อนะคะ
จ้า
จะเป็นลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนาะหรือก็เป็นเป็นเพจ Facebook นะคะ YouTube นะคะแล้วก็จะมี TikTok สอง ช่องค่ะ ช่องแรกช่องแรกเป็น
ใช่
เอส ซี ซี Motor สระแก้วนะคะ ช่องที่ สอง เป็น เอส ซี ซี Motor เอส เค นะคะ ฝากทุกคนนะคะ
ใช่
กดติดตามเราสองคนเอาไว้ด้วยเนาะชอบรถคันไหน
ถ้าไม่อยากพลาด
อือหือ
เนาะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ
ทักหรือโทรมาหาเราได้เลย
จ้ะ
ผิดพลาดประการใด
แมน
เราต้องเอาไม่ใช่
อ่า
วายกับนัดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะปรับปรุงแก้ไขให้นะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ผู้ใดที่ติดตามมาอย่างยาวนานแล้ว ขอพูดหลายๆเด้อที่ยังอยู่กับเฮานะคะ แล้วก็ผู้ใดที่เขามาติดตามใหม่เด้อ
ค่ะ
กดติดตามไว้ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเนาะ พวกเราก็จะสรรหาคลิปใหม่ๆ หรือว่ารถคันไหนที่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยากจะดูอยากจะชม หรืออยากจะเลือกซื้อกันเนี่ย สามารถ request เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะ
ได้
ถ้าเกิดหาใดก็สิหาเอามาให้
วันนี้น้องนัทใจดีมีอะไรแจกคะ
เอ อ มียังแจกเนาะ
อ้าวเสื้อ เอฟ ซี หรือเปล่านะ
โอ้อ้าว อ่ะ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ เข้ามาร่วมสนุก เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆ เห็นหน้าค่าตา เข้ามาติชม
ค่ะ
เข้ามาอ่ากดไลค์ เข้ามาแบบให้กำลังใจเราบ่อยๆเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวน่าซื้อกับเจวายซุ่มแจกเสือ เอฟ ซี แฟนเพจให้อีกหนึ่งโตจ้า
แจ๋ว